สลับมาดูความคืบหน้ากรณีป้ากบหรือว่าป้าบัวผันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงสรุปคดีกันที่สภ.อรัญญประเทศ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางคุณกันจอมพลัง เดี๋ยวก็จะลงไป
อืม
ร่วมวงการแถลงด้วยนะคะ เดี๋ยวได้ติดตามความคืบหน้า
ครับ
แต่ขณะเดียวกันน่ะนอกเหนือจากคดีของป้ากบแล้วคดีที่รายล้อมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเยาวชน
อืม
ที่ไปก่อเหตุมีวีรกรรมต่างๆมากมาย ล่าสุดมีอีกแล้วนะคะ คือคุณกันจอมพลังเนี่ยเอาคลิปมาเปิดเป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปี
ครับ
คุณผู้ชมวัยรุ่นคนนี้เขาพกระเบิดปิงปองอะค่ะไว้ที่ตัว
เออ
แล้วไปเติมน้ำมัน ปรากฏว่าทำระเบิดที่พกมาตก ใส่ขาตัวเองได้รับบาดเจ็บนะคะเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮหลักฐานชัดเจนคาหนังคาเขาขนาดนี้
นี่ โอ้จับภาพได้ชัดๆเลยล่ะค่ะ
และนี่คือเกิดตอนที่ไปเติมน้ำมันด้วยนะ
ใช่โอ้ยังดีนะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงขนาดนั้น
โอ้โฮ
เพราะว่าคือระเบิดเนี่ยร่วงมาจาก
เหมือนกางเกงหรือเปล่าเออ
ร่วงมาจากตัวเขาเอง นั่นน่ะสิ แล้วเดี๋ยวนะคะ
นี่ ๆ ๆแล้วจังหวะนี้
คือกลางวันแสกๆก็พกระเบิดกันแบบนี้เหรอ
อื้อฮือ เออ
คือหลังจากเกิดเหตุนะคะ ทางตำรวจสายตรวจสภ.อรัญญประเทศเนี่ยผ่านมา คือทีแรกเนี่ยเขาก็จะไปจากจุดเกิดเหตุแหละ แต่สุดท้ายตำรวจก็ไปพาตัวมาทำแผล เห็นบอกว่าเจ็บที่เท้าข้างขวาแล้วก็หน้าแข้งด้านซ้าย หลังจากนั้นก็พาตัวไปที่สภ.อรัญญประเทศนะคะ ติดต่อผู้ปกครองด้วย ก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวต้องไปตามดูว่า
เออ
ระเบิดปิงปองที่ว่าซื้อมาจากใคร ใครขายให้ต้องขยายผลไปด้วยนะคะ
อันนี้คือหนึ่งในแก๊งลูกตำรวจถูกไหม ที่คุณกันจอมพลังเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่เนี่ยโอ้โฮ
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากเคสนี้แล้ว ยังมีกรณีที่ คุณกันจอมพลังเนี่ยไปเปิดภาพที่บอกว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่ อรัญญประเทศเขาโพสต์ลงในโซเชียล มีภาพของมอเตอร์ไซค์สี่คันนะคะ ที่กลุ่มวัยรุ่นขี่มาในยามวิกาล แล้วคุณผู้ชมสังเกตอะไรหรือเปล่าในมือของวัยรุ่น
เมื่อกี้เห็นแวบๆ
ภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เห็นแวบๆ เมื่อกี้
เออเดี๋ยวทีมงานทีมงานวนภาพเมื่อสักครู่อีกนี้อีกรอบได้ไหมคะ
นี่ๆๆๆๆ
นี่ ด้านซ้ายมือคุณผู้ชมคะ
เออ
ในมือนี่คือมีดเล่มใหญ่เลยนะ
มันคือมีดพร้าใช่ไหม อันเนี้ย
ใช่
อื
ยาวเชียว
ม ครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความในเชิงท้าทายบอกไม่เห็นมีหมาสักตัว
เอ๊ะ
หมายความว่ายังไงคะ
หมาในที่นี้หมายถึงน้องหมาจรจัด
ไม่น่าใช่สุนัขไหม
หรือหมายถึงใคร ยังไง
อ่ะก็คงต้องฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่าเราจะสามารถจัดการแก๊งวัยรุ่น
อืม
กลุ่มเนี้ยที่
อืม
สืบเขามีกันกี่คนนะหลายสิบคนใช่ไหมจะรวบตัวได้ทั้งหมดจะคุมประพฤติได้ยังไงนะคะ
ครับ เออ อันนี้ก็เป็น
อืม
กลุ่มแก๊งที่อยู่ที่อรัญญประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้มันลักษณะคล้ายกับว่า เอ๊ะ มันมีพฤติกรรมเลียนแบบไหมคุณจอย
อืม
หรือจริงๆแต่ละพื้นที่เองก็มีปัญหาเรื่องของแก๊งวัยรุ่นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ไม่แน่ใจว่าจะพูดคำว่าเลียนแบบได้หรือเปล่า หรืออย่างที่พี่ยามบอกคือแต่ละที่ก็จะมี
เออ ครับ
บางคนอาจจะแค่คำว่าเจ้าถิ่นเลย เพราะว่าเป็นพฤติกรรม
เออ ครับ
ก้าวร้าวเหลือเกินอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างนนทบุรีที่เรานำเสนอไป
แก๊งทรายทอง
แก๊งทรายทอง
คือเหมือนกับพอมีคดีเรื่องของแก๊งวัยรุ่น แก๊งลูกตำรวจที่อรัญประเทศที่ทำร้ายป้ากบเสียชีวิตแล้วเนี่ยทำให้แต่ละพื้นที่เองเขามีการออกมาเหมือนกับสะท้อนอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าบ้านฉันก็มีเหมือนกันนะไอ้ลักษณะแก๊งแบบเนี้ย
ใช่แล้ว แล้วเหยื่อก็เริ่มแสดงตนไง เริ่มออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
อืม เนี่ยอย่างเงี้ยที่นนทบุรีที่คุณจอยบอกอะแก๊งทรายทองเนี่ยก็มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ คือเลือกเหยื่อแบบสุ่มอะ คือบางทีไม่ได้เป็นคู่กรณีกันไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนนะ
อืม
แต่เจอใครก็ตามก็เข้าไปทำร้ายเขานะครับ ตอนนี้มีผู้เสียหายที่ถูกแก๊งทรายทองก่อเหตุเนี่ยมาแจ้งผ่านสายไหมต้องรอดมากกว่า สิบ คนแล้วนะครับ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจไปรวบตัวในตีในตีหัวโจก เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วใช่ไหมอายุ สิบเก้า ปี หัวหน้าแก๊งทรายทองได้แล้วนะครับ ขณะที่ไปเดินห้างแห่งหนึ่งก่อนที่จะคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักรัตนาธิเบศร์นะครับ เบื้องต้นในตีเขายอมรับแบบนี้ว่าเป็นคนสั่งให้รุ่นน้องไปทำร้ายร่างกายผู้เสียหายสองคน ก็คือนายภูมิแล้วก็เด็กชายวัย สิบสาม ปีจริง แต่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะ แค่ต่อยไปห้าหมัด ไม่ได้ไปก่อเหตุตัดนิ้วข่มขู่รุมโทรมเหมือนที่สื่อลง กลุ่มของเขาไม่ได้ก่อเหตุรุนแรงขนาดนั้น โดยตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือ
อ๋อ
ไม่ได้ทำงานอ่ะตัวเขาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่กับแฟนสาวอายุ สิบห้า ปี ก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน เงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็มาจากครอบครัวของแฟนสาว
อ๋อ เออ แล้วเขาบอกว่าคือคนในกลุ่มของเขาเนี่ยก็จะพฤติกรรมเหมือนกัน ก็คือไม่ได้เรียนนะคะ ก็จะมารวมกลุ่มกัน
อืม
โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน
ครับ
ที่ข่าวนำเสนอไปตอนแรกบอกโหแก๊งนี้มีเป็นร้อยคน
เป็นร้อยเออ
เขาบอกไม่ถึง เขามีประมาณ
อืม
ห้าสิบ แต่ตัวเองคือหัวโจกจริงๆ
โอ้ก็ก็ก็เยอะนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอืม
ห้าสิบ แล้วก็มักจะรวมตัวกันไปนั่งที่สวนสาธารณะ
อา
ในหมู่บ้านทรายทองนิเวศ ส่วนใหญ่เขาบอกมานั่งเล่นกัน
ครับ
สูบบุหรี่บ้าง
อืม
คือก็ยอมรับแหละว่าพฤติกรรมอาจจะทำให้ชาวบ้านเอือมระอานะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกสำนึกผิดแล้วอยากจะขอโทษทุกคน
อืม
แล้วก็อ้างแบบนี้ว่าคือคนที่เขาไปทำร้ายเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเจอใครสุ่มอยู่ดีๆไปทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่นะแต่เป็นคู่อริกัน
อา อืม
ถึงมีการทำร้ายกันแบบนี้ ต้องเป็นคนที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ครับ
คือเดี๋ยววันนี้ค่ะ ตำรวจจะพาในตีเนี่ยไปทำแผน สาม จุด ก็คือที่ซอยทรายทอง ซอยสามัคคีหนึ่ง แล้วก็ซอยทานสำริด ยี่สิบแปด ซึ่งทีมข่าวเราอยู่ในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ก็เรื่องของแก๊งวัยรุ่นเนี่ยตามกัน โอ้ตามกันเยอะเลยแต่ละพื้นที่ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่หน่อย
ครับ
เพราะว่าล่าสุดนี้ผบตรท่านก็สั่งการให้กวาดล้างกลุ่มแก๊งเยาวชนที่เป็นก๊วนเนี่ย
อือ ๆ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 
ทั่วประเทศแล้วนะ คือไม่ใช่แค่ที่
ครับ
อรัญประเทศที่สระแก้วเท่านั้นเขาบอกว่าหลังจากนี้คล้ายๆกับเคอร์ฟิว
อ่า ต้องเคอร์ฟิวไหม
เลยสี่ทุ่มไปเยาวชนที่อายุ
อ่า
สิบถึงสิบห้าปีถ้าออกมาข้างนอกแล้วเจอตำรวจเนี่ย
ครับ เออ
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกผู้ปกครองมาซักถามเลยนะว่า
อ๋อ
ออกมาทำไมจะต้องมีการสอบประวัติกัน
ครับ
ก็จะได้เป็นการป้องปรามเออ
อืม ครับ เพราะก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยเหตุอาชญากรรมมันเกิดขึ้น
อืม
จากเด็กและเยาวชน
ใช่ค่ะ
ที่อายุน้อยลงทุกวันทุกวันแก๊งทรายทองเนี่ยหัวหน้าแก๊งอายุ
อืมอืม
สิบเก้า
ค่ะ
นอกนั้นคือเป็นเยาวชนเป็นเด็กที่อยู่ในแก๊งแล้วก่อเหตุกันแบบนี้นะครับ